เละยิ่งกว่าโจ๊ก โรงเรียนนายร้อยตำรวจถอดถอนอาจารย์หนิง อ้างไม่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ อ้าวสอนกันไปกี่รุ่นแล้วล่ะ พันตำรวจเอกวิรุตม์กล่าวว่า ปัญหาอาจารย์โรงเรียนนายร้อยตำรวจ หรือรร.นรต.ไม่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด และเมื่อเป็นข่าวอื้อฉาวก็สั่งถอดถอนจากความเป็นอาจารย์นั้น สะท้อนว่าการแต่งตั้งบุคคลเป็นอาจารย์ผู้สอนโรงเรียนนายร้อยตำรวจไม่ได้ผ่านการคัดกรองที่ดี มีหลักประกันอะไรเลย ข้อเท็จจริงคือได้แต่งตั้งเขาเป็นอาจารย์ และได้สอนโรงเรียนนายร้อยตำรวจ หรือรร.นรต.ไปแล้วถึง3 ปีพอมีเรื่องเกิดขึ้นก็โยนความผิดให้เจ้าหน้าที่ว่ากระทำไปโดยพละการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับล่างจะทำได้เองจริงหรือ และยังมีอาจารย์ที่ขาดคุณสมบัติและวุฒิภาวะในลักษณะนี้อยู่อีกเท่าใด กรณีดังกล่าวโรงเรียนนายร้อยตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกแถลงการณ์ผ่านข่าวโรงเรียนนายร้อยตำรวจระบุว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจแจ้งผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีอาจารย์โรงเรียนนายร้อยตำรวจประพฤติผิดจริยธรรมและการแต่งตั้งอาจารย์พิเศษจากกรณีข่าวที่ปรากฏตามสื่อต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับการประพฤติผิดจริยธรรมและการแต่งตั้งอาจารย์พิเศษของโรงเรียนนายร้อยตำรวจหรือรร.นรต.นั้นโรงเรียนนายร้อยตำรวจขอแจ้งผลการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้ประชุมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งติดตามผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวตามที่สั่งการไว้เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2567 โดยสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. ผลการตรวจสอบคุณสมบัติอาจารย์พิเศษนางสาวธนัฐฐามีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจกำหนดไว้จึงให้มีการทำคำสั่งถอดถอนจากการเป็นอาจารย์พิเศษทุกรายวิชาโดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 2. ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงปรากฏข้อเท็จจริงอันมีมูลให้เชื่อว่าเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในการจัดทำคำสั่งอาจารย์พิเศษดำเนินการโดยพลการในการเพิ่มเติมรายชื่ออาจารย์พิเศษรายนางสาวธนัฐฐาซึ่งเป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจกำหนดไว้จึงให้หน่วยงานต้นสังกัดดำเนินการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการตามระเบียบต่อไป 3. ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานต้นสังกัดปรากฏข้อเท็จจริงอันมีมูลให้เชื่อว่าอาจารย์สังกัดโรงเรียนนายร้อยตำรวจรายดังกล่าวประพฤติผิดจริยธรรมตามที่เป็นข่าวจริงจึงให้มีการดำเนินการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการตามระเบียบต่อไปสืบจากข่าวรายงาน